Yeah, boy.
พี่ครับเรียนบอยที่ไหนบึ้ม
อ้าวโหชาว เอ็ม ไอ ที เฮดนี่มารยาทดีผู้คน โอเค สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้แอดมินจะพามาเล่นกิจกรรม Guild War แต่ว่าตอนนี้มันยังเป็นระบบ beta อยู่นะ
สีแดงสีแดง
เดี๋ยวมันดูกันดีกว่าว่ามันเล่นยังไงไป ไปกันเลย
เราสู้ไปสู้เราสู้ไปสู้
สู้ว้ายสีดำเป็นร้อยเว้ย โอเค วิธีการเล่นเกมนี้ก็คือ ทุกคนจะโดนสุ่มสีว่าอยู่สีไหน มีสีขาวกับสีดำและภารกิจก็คือต้องตีคริสตัลของฝั่งนู้นให้แตก ความสนุกของเกมนี้เลยคือ จะต้องไปตีคริสตัลของฝั่งโน้นด้วย และต้องการของฝั่งตัวเองด้วย นี่ไงแตกหนึ่งแตกไปอีกหนึ่งเว้ยตาย คริสตัลใครหมดก่อนก็จะแพ้ไปนั่นเอง ใครมันมาตีคริสตัลบ้านผมวะ
Nope.
ดามเราจะชนะแล้วเร็วไปตีหินเร็ว
ไม่นะ
แรงเพื่อนมาสีดำยืนเฉยเลย
นี่เอาเพื่อนขอโทษ เมื่อกี้ได้ยินว่าสีดำกำลังจะชนะแล้ว ต้องไปเสริมกำลังพลซะหน่อยแล้ว ทีมต้องการผม
หัวกันเอง
ตรงนั้นไงคริสตัลของฝั่งตรงข้าม ตรงนั้นทีมต้องการผม ผมต้องไปช่วยไปช่วยตีคริสตัล และตรงนี้ก็คือที่ทุกคนจะต้องรู้ว่าคริสตัลกำลังจะหมด กำลังจะหมดแล้ว เย้ สีดำ win ร้อย ตอนจบก็จะมีสรุปผลคะแนนตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นบอกเลยว่าต้องมาเล่นสักครั้งหนึ่งงานนี้มีมันแน่นอน บ๊ายบายค่ะทุกคน